สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องนี้นะครับอาชีพแก้จนBELLนะครับสอน ปลาหมึกอย่างละเอียดนะครับแบบมืออาชีพนะครับจาก จากประสบการณ์จริงของผม เจ็ดปีนะครับในการขายปลาหมึกย่างเนาะเอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมา อธิบายเรื่องการใช้ไฟนะครับเราจะย่างปลาหมึกยังไงให้มันเด้งนะครับไม่ให้มันเหี่ยวเกินไปเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอธิบายได้ดีแค่ไหนนะครับเนาะเพื่อนๆก็รับชมแล้วเอาไปปรับใช้กันนะครับถ้าเราย่างไปย่างไปแล้วเราจะเป็นเองนะครับ สังเกตแล้วผมผมจะย่างไฟแรงนะครับ ไฟปลาหมึกนี่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ วันนี้ผมใช้ถ่าน ไม้ลิ้นจี่กับไม้ลำไยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ถ่านไม้ไฟไม่ค่อยแรงนะครับแต่ก็พอใช้ได้ครับ ก็เทคนิคการย่างก็เวลาย่างปลาหมึกนะครับต้องหนึ่งเลยนะครับเทคนิคต้องใช้ไฟแรงนะครับต้องใช้ไฟแรงนะครับ ย่างไม่นานนะครับถ้าย่างถ้า ถ้าเราใช้ไฟไม่แรงปุ๊บเนี่ย ปลาหมึกมันจะเหนียวครับมันจะหดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองจับเวลาของผมดูนะครับว่าผมใช้เวลากี่นาทีนะครับ ในการย่างเนี่ยครับเสร็จแล้วครับย่าง น้ำมันจะออกครับเรายกมันจะมันมันจะเบามือเราเลยครับเราจะรู้เลยนะครับว่ามันสุกครับ นะครับ เราจะรู้เลยนะครับว่ามันสุกนะครับเนาะ อ่าชุดนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเนาะ ก็หนวดหนวดกระดองนี่จะเป็นหนวดที่ย่างง่ายมากนะครับ ย่างง่ายนะครับหนวดกระดองนะครับเนาะ ครับ เรียบร้อย ก็ สังเกตนะครับไฟจะแรงนะครับ ไข่เราก็ไม่ต้องย่างเยอะนะครับเพราะเราทำสุกมาแล้วเนาะ ครับ ก็คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ ความยาวก็จะยาวหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเร่งสปีดไปให้นะครับ ครับ ก็การใช้ไฟเน้นย้ำเลยนะครับไฟต้องแรงนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้เตาแก๊สก็ได้นะครับเตาแก๊สกับเตาถ่านแต่ผมว่าเตาถ่านดีที่สุดนะครับ เตาถ่านจะเป็น เขาลูกค้าเขาหนึ่งเขาเห็นเตาถ่านย่างปุ๊บเนี่ยมันจะหอมครับลูกค้าก็จะซื้อ ซื้อเยอะกว่าปกตินะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ในความคิดของผมนะครับเนาะนี่ไข่มาอีกแล้วเพื่อนๆไข่มาอีกแล้ว มือใหม่ที่ขายก็ลองย่างดูนะครับ เน้นไฟแรงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองถ่านนะครับถ้าไฟไม่แรงเราย่างปลาหมึกนานนะครับลูกค้ารอไม่ไหว ก็สังเกตของผมก็ชุดหนึ่งก็ไม่ถ้าไฟแรงๆนะครับไม่ประมาณ ประมาณสามไม่เกินสี่นาทีนะครับ ผมก็จะย่างสุกแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องใช้ประสบการณ์ของเราด้วยนะครับ ดูคลิปผมแล้วก็ดูจากประสบการณ์นะครับ ผมตั้งกล้องอาจจะไกลหน่อยนะครับมันร้อน เอาภาพบรรยากาศที่ผมย่างมาให้ครับ นะครับ ชุดไข่ตัวนี้ก็อีกร้อยหนึ่ง อ่าร้อยสองร้อยสี่ร้อยหกร้อยแปดไอ้วางบนเตานี่สองร้อยนะครับอันนี้ชุดใหม่นะ ที่มาลงใหม่นะครับ นี่คือชุดใหม่นะครับ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ คนที่ตกงานหรือกำลังมองหาอาชีพเนาะขายของขายตลาดนัดขายที่ไหนก็ได้นะครับที่มันทำเลดีๆนะครับ ที่มีคนเดินพลุกพล่านนะครับ ก็ยังมีอาชีพขายปลาหมึกย่างก็มากดติดตามช่องผมไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคต่างๆ ที่ผมทำนะครับที่มันสร้างเงิน แปดเก้าพันหมื่นต่อวันได้นะครับ มันทำได้จริงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ทำเลลุทำเลเราด้วยนะครับ เราไปขายมันที่ไม่มีคนเงี้ย เขาไม่เห็นของเราเขาก็ไม่ซื้อของเราครับ เนาะ ครับ ก็เพื่อนๆก็ลองจับเวลาดูนะครับ ตรงนี้ ครับง่ายๆครับขายคนเดียว นี่ครับ ไข่เราสุกมาแล้วนะครับไข่ที่ย่างแป๊บเดียวครับถ้าลูกค้าเยอะครับ ครับสุกละ ใครจับเวลาทันบ้างครับ ไวนะครับผมย่างปลาหมึก ย่างเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรานะครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆสู้นะครับ อย่างที่เกินไปเมื่อก่อนผมก็รถเกือบโดนยึดแล้วครับเนาะ ไปยืมเงินแม่นะครับเจ็ดแปดเก้าร้อยบาทนะครับไปซื้อคางมาขายครับ ซื้อคางมาขายก่อน ซื้อคางมาขายเสร็จ เออมันเริ่มมีกำไรผมก็เริ่มไปซื้อพวกนี้มาครับ ไอ้เครื่องตู้ฟิตนะครับถ้าเพื่อนๆพอมีกำลังซื้อไปผ่อนเอาก็ได้นะครับไม่ต้องไปนั่นหรอกเหมือนผมเมื่อก่อนนะครับผมก็ไปผ่อนเอานะครับผมไม่ได้เมื่อก่อนผมไม่มีตังค์ไปซื้อสดนะครับ เมื่อก่อนผมก็ผ่อนเอาเพราะเราจะได้เอามาแช่ฟิต ไอ้หนวดหมึกสายอะไรพวกนี้ครับตัวอาเจนอะไรแบบนี้ครับเนาะ ถ้าเราไม่มีเงิน แบบเมื่อก่อนเราก็ผ่อนไปก่อนครับไม่มีอะไรเดือนหนึ่งก็ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ เพื่อนไม่มีทางออกหมดนะครับ เพื่อนๆกำลังตันอยู่เงี้ยทุกอย่างมีทางออกหมดครับเขาให้ผ่อนหมดนะครับเราลองไปเดินดู แล้ว ทุกเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าสั่งของจากไหนอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงมาให้ดูแบบละเอียดอีกครั้งเนาะ ก็เทคนิคก็คือไฟไฟแรงนะครับ ไม่มีอะไรมากสำหรับปลาหมึกย่างนะครับ ก็ชุดนี้ก็หมึกสายสองไอ้หนวดกระดองสามก็ ชุดนี้เท่าไหร่อ่ะสี่สิบไอ้ไอ้ไอ้นี้ก็เจ็ดสิบบาทแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับเพื่อนๆก็ลองนับดูนะครับ ไอ้ที่ผมมีเวลาถ่ายทำแค่ ไอ้ประมาณไม่กี่นาทีนะครับ ครับ ไม่ใช่อะไรครับ memory card ในเครื่องมันเต็ม <laughs> ใจจริงก็อยากถ่าย ที่จริงอาจจะถ่ายอยากถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูแล้วนะครับแต่ ผมอยากถ่าย เทคนิคการใช้ไฟบ้างที่ผมทำนะครับ วันนี้เพื่อนๆเห็นเตาถ่านข้างหลังไหมผมไปซื้อลองทดลองไปซื้ออีกเจ้าหนึ่งมานะครับว่าถ่านเขาดีหรือเปล่านะครับเนาะ เพราะผมใช้ใช้ถ่านเยอะนะครับ ระหว่างรอ ลูกค้ามาซื้อเพื่อนๆก็อาจจะร้องเพลงได้นะครับเนาะเพราะตลาดนัดเขาเปิดเพลงนะครับผมไม่สามารถที่จะเปิดเพลง เออเปิดเสียงตลาดนัดให้ทุกท่านชมได้นะครับเพราะเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เข้าครับ ลิขสิทธิ์เข้าแล้วผมจะซวยได้ไปเป็นนักร้องอีก <laughs> ไม่ได้เป็นนักร้องครับได้เข้าฮ่องกง นี่ ย่างแป๊บเดียวครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะผมจะย่างแป๊บเดียวนะครับ หมึกเราจะไม่หดด้วยนะครับ ไอ้หดนะมันหดแน่นอนแหละถ้าเราย่างอ่ะมันไม่หดนี่คงจะไม่ใช่นะครับ ลูกค้าบางท่านอ่ะเขาไม่ เขาอยากกินปลาหมึกที่มันสุกนะครับ บางครั้งเราอาจจะมองข้ามถึงลูกค้า นี่นะทุกคนฟังนะ ถ้าลูกค้ามามุงอ่ะ ของเราเต็มถาดเลยนะครับถ้าของเราเต็มถาดเลยอ่ะ เราไม่ต้อง เราพยายามย่างปลาหมึกของเราสไตล์ของเราครับย่างให้มันสุกพอดีนะครับย่างให้มันสุกนะครับ เราให้ลูกค้ารอไปเลยถ้าคนไหนรอไม่ได้ก็ให้เขาไปซื้อร้านอื่นเลย แค่นั้นเองครับ เขาเขาจะเสียความรู้สึกนะครับเวลาเราย่างหมึกไม่สุกให้เขาแบบเนี้ย แล้วถึงน้ำจิ้มเราอร่อยอ่ะอีกครั้งหนึ่งเขาก็กล้าๆกลัวๆแล้วมาหาเราอ่ะ สำหรับผมแล้วผมจะย่างน้ำจิ้มโดยย่างปลาหมึกนะครับให้มันสุกนะครับให้มันสุกมันจะหดลงนิดนึงมันจะหดแน่นอนครับ อ่ะมาดู เดี๋ยวมาดูตัวปลาหมึกไข่ครับ ปลาหมึกไข่ปลาหมึกไข่ ปลาหมึกไข่ตัวนี้โอ้โหคนเรียกร้องมาเยอะนะครับปลาหมึกไข่ เพื่อนๆจะสังเกตว่าผม ไอ้ปลาหมึกไข่นี่ผมไม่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 ชุบน้ำน้ำหมักแล้วเนาะ มันมีหลายตัวเลยที่ผมอธิบายไปตรงนั้นนะครับเนาะ คือผมอยากให้เขาได้ทานปลาหมึกแบบ เป็นเนื้อเป็นสีของปลาหมึกครับมันจะมี มันจะมีไอ เอ๊ะเขาพูดว่าอะไรว่า นี่ครับมันจะมันจะได้ปลาหมึกจริงๆนะครับในเวลาเราย่างครับเนาะ เราไม่ต้องไปใส่ น้ำสีที่เราน้ำหมักของเราอะครับ เยอะครับบางตัวถ้าเราหมักอะมัน สีมันจะดูเศร้าๆอะ มันจะไม่น่าทานนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูของผมปลาหมึกไข่ของผมนะครับ ดูปลาหมึกไข่นะครับ นี่ตัวร้อยนะครับ เฮ้ยยุยยุยยุยนี่ครับ อ่ามาดิ ไหนครับ อันนี้ก็ไม่ตีเกลือนะครับผมไม่ตีเกลือนะเท่งไหมเพื่อน สวยไหมล่ะ เป็นหวัด ถ้าของไม่สวยมาถ้าใครมีเวลาก็ตีเกลือได้นะครับผมแนะนำให้ตีเกลือนะครับ แต่ผมอยากจะคงรสชาติของปลาหมึกเขาไว้แบบนี้นะครับ ไม่ให้ น้ำเกลือเข้าไปในปลาหมึกของเรามากเนาะ ครับ ดูครับเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ นี่ ชุดนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เพื่อนๆนับเอาเองนะครับหนวดหมึกสายไม้ละยี่สิบไอตัวนี้ร้อยหนึ่ง ไอตัวนี้ผมเร่งสปีดนะครับในคลิปนะครับ แต่มันก็ย่างไม่นานนะครับเพื่อน นี่ มือใหม่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ให้ใช้ไฟแรงๆนะครับ ให้ใช้ไฟแรงๆเราก็ดูสถานที่ครับบางตลาดถ้ามันขายไม่ค่อยดีเราก็ใช้ไฟครึ่งเดียวนะครับแต่ต้องเป็นไฟแรงนะครับ นะครับ ถ้าไฟแรงมันย่างปลาหมึกแป๊บเดียวครับ ถ้าเวลาเราย่างปลาหมึกอะน้ำน้ำปลาหมึกอะมันมันจะ หยดลงถ่านนะครับเวลาเรายกปลาหมึกอะเราจะรู้เลยว่ามันจะเบา ถ้ามันเบานะมันเริ่มจะสุกแล้วนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับเทคนิคครับง่ายๆ นี่ครับ ก็ถ้าย่างใหม่ไม้ไม้มันก็จะไหม้ไหม้หน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะเราฝึกใหม่ๆมันไม่มีใครทำได้ตั้งแต่ครั้งแรกหรอกครับเนาะ ก็ดูคลิปผมไปแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะทุกคนเนาะนี่ครับ สวยไหมสีที่ผมลงคลิปไปครับใครเคยทำแล้วบ้างครับ นี่ครับ เขาก็มีทุกท่านนะครับเข้ามาขอบคุณผมเยอะนะครับ เพราะผมสอนจาก ความรู้จริงๆนะครับนะครับไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้สอนแบบคลิปทั่วไปที่เขาทำกันนะครับเนาะเพราะผมสอนจากประสบการณ์จริงนะครับใครดูคลิปผมบ่อยๆก็ สามารถเอาไปเปิดร้านใหญ่ได้เลยนะครับ ครับ ก็ทีเด็ดมันก็อยู่ที่น้ำจิ้มแหละครับเนาะ น้ำจิ้มผม ผมกล้าท้าเลยนะครับไม่ผมไม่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 เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนก็สำหรับท่านที่ติดตามนะครับรอสูตรน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวเราถึงพันท่านเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปสอนอย่างละเอียดให้เลยนะครับเนาะ รอเพื่อนๆเข้ามาแป๊บหนึ่ง ถ้าเราไปขายตลาดที่แบบคนเยอะแบบแต่มันใช้เตาถ่านไม่ได้เนาะ มันจะเป็นเตาแก๊สแต่เตาแก๊สมันจะเป็นเตาอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆนะ เตาแก๊สมันจะเป็นเตาอีกอย่างหนึ่งนะมันไม่ใช่เตาแก๊สที่เขาย่างหมูปิ้งทั่วไปนะเป็นไอเตาที่เขาย่างปลาหมึกอ่ะ อืม จะเป็นเตาอีกอย่างหนึ่งไอเตาตัวนั้นมันจะหัวมันจะไฟมันจะแรงนะครับถ้าเพื่อนๆไปซื้อไอเตาที่ย่างไอเตาแก๊สที่มัน เขาใช้ย่างหม่าล่าพวกนั้นนะไม่ได้นะครับ มันความร้อนมันไม่พอ ไอเตาถ่านพวกนี้เพื่อนๆหาหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับมีขายเยอะแยะนะครับ เอ้ผมซื้อประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเตาถ่านนี้ ใกล้ๆหน่อย <coughs> สังเกตว่าไข่จะออกดีนะเพื่อนเนาะ ไข่นะครับ ไข่จะออกดีมากเลยดูดิ ไข่สูตรผมไม่โอ ไม่ต้องทำอะไรครับเรา เราไม่ได้ปรุงอะไรเนาะ ใส่แต่ผงชูรสเข้าไป นิดนึงนะครับเนาะ ก็ให้เขาได้ชิมรสชาติของไข่จริงๆครับเราเราไม่ได้ ไปเสแสร้งไปทำ ไปปรุงแต่งเขาเนาะ <laughs> แต่ก็ใส่ผงชูรส โอ้ยผมเป็นหวัดไม่หายเลยนะครับ เฮ้ยใส่ผงชูรสนี่เป็นของปรุงแต่งหรือเปล่า <laughs> เออนะก็ใส่ไปนิดนึงให้มันอร่อย กระดอง มือใหม่มือใหม่อยากขายก็ดูนะครับ ไอเราขายอาชีพปลาหมึกนะครับมันร้อนหน่อยนะครับร้อนหน่อยไม่เป็นไรนะถ้ามันได้ตังค์นะครับเนาะ ร้อนหน่อย ผมจะเติมถ่านนะครับนี่ไฟยังไฟฝั่งนู้นยังแรงอยู่ครับฝั่งนี้ก็ยังแรงครับแต่เติมถ่านรอเลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อลูกค้ามานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเผื่อลูกค้ามาไอ้ฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยครับ มันจะ อะไรอ่ะมันก็จะร้อน กว่าฝั่งนี้ใช่ไหมครับเราก็จะย่างหมึกได้แบบ ไม่ขาดสายเลยนะครับ นี่ อ่ามีเพื่อนๆบอกว่ามึงทำไมไม่ใช้สองเตาผมมันย่างไม่ทันสองเตาก็มันย่างไม่ทันครับ ก็ขูดขูดมาอีกแล้ว นี่ครับคลิปต่อเนื่องนะเพื่อนๆอันนี้ผมกอไปให้นะครับ เพื่อนๆก็คิดดูว่าผมขายเนี่ยเท่าไหร่ไอ้กระดองเนี่ยไม้ไม้หนึ่งร้อยนะครับที่ผมบอกว่าเทคนิค ที่เราจะเพิ่มยอดขายครับ เราไม่จำเป็นต้องจะขายไม้สิบบาทนะ เพื่อนๆต้องขายไม้ร้อยขายไม้ห้าสิบขายไม้เนี่ยไม้ร้อยครับเนี่ย ไอ้หนวดหมึกสายไม้ยี่สิบเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราขายไม้สิบบาทโอ้โหเสียบแม่งเอ้ย กว่าจะได้นะครับ เห็นไหมครับ ชุดนี้ก็ปาไปร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบบาทแล้วนะครับเนี่ย ครับ ก็ชิวๆครับย่างเนี่ยเห็นไหมปลาหมึกงอเลยเห็นไหม ถ้าสังเกตเมื่อกี้ใครสังเกตนะครับปลาหมึกปลาหมึกจะงอเลยครับ ครับ นี่ ถ่านถ่านฝั่งนี้แรงแล้วเห็นไหมครับถ่านฝั่งนี้แรงละ เห็นไหม เดี๋ยวรอชุดชุดใหม่มาเนี่ยครับ เริ่มแรงละ กระดองเริ่มสีสวยแล้วครับเนาะ ไม่ต้องไปดูไอ้ข้างล่างที่ผม ย่างไม้ปลาหมึกที่มันเกะกะนะครับเพื่อนให้ดูที่เตาถ่านนะ อย่าไปดูตรงนั้นนะมาอีกแล้วครับกระดองมาอีกแล้วไอ้นี้เขาบอกให้ เอาชุบน้ำหมักนะครับผมก็จัดให้เขา <laughs> จัดให้ลูกค้าครับ ไฟแรงๆนะไฟแรงๆนะทุกคน ไฟแรงที่สุดแรงได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับไฟอ่ะ นี่ครับ ถ้าปลาหมึกสุกมันจะเบานะเพื่อนๆนะจำไว้นะมันจะเบานะ จากน้ำหนักที่เรายกมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่า มันมีน้ำมันอยู่นะครับ มันจะเบา ครับ ก็ที่ผมตัดนี่ก็คือว่าอยากให้มันสุกไวนะครับกระดองนะครับเนาะ ให้มันสุกไวแค่นั้นเองครับ อ่าครับทุกคนยังไงคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคงได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยนะครับเนาะฟังผมบ่นด้วย <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคน